สัปเหร่อ ตอน ปริศนาธรรมสอนคนเป็น
การที่มีสำรับกับข้าวเงี้ยให้ผู้ตายกิน ถ้าถามส่วนตัวผมแล้ว ว่าผู้ตายจะได้กินไหม ส่วนตัวผม ประสบการณ์ที่ทำงานด้านนี้ว่ากับข้าวที่ญาติพี่น้องได้จัดเตรียมให้ผู้ตายเนี่ย ไม่ได้กินนะครับ ก็คือคนโบราณเขาจะเอาปริศนาตรงเนี้ยคือเอาตรงเนี้ยมาสอนลูกหลาน ว่าให้ลูกหลานนั้นหาข้าวหาปลาให้ทานตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่าตายแล้วค่อยหาไม่ท่านได้กินมาจุดธูปจุดเทียนให้ท่านกินท่านก็ไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบหรือกินข้าวปลาอาหารหรือเครื่องเซ่นเหล่านี้ได้สิ่งที่ผู้ตายจะได้กินนะครับ ก็คือหนึ่ง เป็นบุญเก่าเขาที่เขาทำไว้ หรือบุญที่เขาได้สร้างไว้แต่เขายังมีชีวิต เขาเคยให้ศีลให้ทานไหม นะครับเขาเคยให้ศีลให้ทานไหม ถ้าเขาไม่เคยให้ศีลให้ทานตายไปก็ลูกหลานจัดเตรียมให้หรือทำให้ก็ได้แต่ได้ไม่เต็มร้อย นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อันใด ในจุดนี้ถือว่าคนโบราณเขาทำจุดเนี้ยขึ้นมา เพื่อสอนลูกสอนหลานให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณผู้มี พระคุณต่อเราที่เขาเคยหาข้าวปลาอาหารหาข้าวน้ำให้เรากิน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ให้หาให้ดูแลท่านตั้งแต่ท่านยังมีชีวิต ไม่ใช่ว่าท่านล้มหายตายจากแล้ว เราถึงมาหาเราถึงมาทำทีหลัง มันก็คงจะสายเกินไป จะจัดเตรียมหรืออาหารหรูหราขนาดไหนก็ตาม ท่านก็คงไม่ได้กินที่ลูกหลานญาติพี่น้องทำให้ท่านก็คงไม่ได้เห็นเหมือนเราต้องการจะพูดอะไร หรือต้องการจะทำอะไรให้ท่านเห็นก็ต้องทำตอนท่านมีชีวิต ไม่ใช่ว่าท่านตายแล้ว แล้วมาทำ ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเหมือนเงินถ้าลูกหลานจะให้พ่อให้แม่ให้ตายายปู่ย่า ก็ต้องให้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิต พอท่านตายไปเสร็จยัดใส่มือท่านได้ ท่านก็ไม่สามารถเอาไปได้ มีแต่คนที่อยู่ข้างหลัง หรือสัปเหร่อเป็นผู้เอาไว้ นะครับ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นก็ผมมาไขข้อสงสัยตรงนี้ให้ให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเรื่องสำรับกับข้าวพวกนี้ ผมก็มาอธิบายท่านฟัง นะครับ ก็คือปริศนาของคนโบราณ ได้ทำไว้ให้ลูกหลาน ได้ดู ได้ศึกษา ได้มาพิจารณาหรือแก้ไข ถ้ามันสายเกินไปอะไรก็เอาไม่ทัน นะครับก็อยากให้ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่ติดตาม ได้รับรู้รับทราบไว้ เพราะว่าผู้ตายไปแล้วนั้น ไม่สามารถจะลุกมากินหรือมาทานสิ่งของ ต่างๆที่ลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหมากพลูบุหรี่เหล้ายาปลาปิ้งหรืออะไรก็ตาม ก็คือคนโบราณเขาจะเอาปริศนาตรงเนี้ยคือเอาตรงเนี้ยมาสอนลูกหลาน ว่าให้ลูกหลานนั้นหาข้าวหาปลาให้ทานตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่าตายแล้วค่อยหามาให้ท่านได้กินมาจุดธูปจุดเทียนให้ท่านกินท่านก็ไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบหรือกินข้าวปลาอาหารหรือเครื่องเซ่นเหล่านี้ได้